NLP ของเรานะครับที่เพจโอปป้าอีสานเนี่ยเราสอนด้วยคำศัพท์ที่เข้าใจง่ายข้อ 1 ข้อ 2 ย่อยตกผลึกและเอาไปใช้งานได้ทันที ข้อ 3 หน้าที่คุณมีเพียงเรียนรู้และเอาไปลงมือทำภายใน 48 ชั่วโมงครับ คุณจะเห็นผลลัพธ์บางอย่างที่เรียกว่าเวทมนต์บางอย่างครับโอป้าอาจจะไม่ได้มีเวทมนต์อะไรครับ แต่สิ่งนี้มันจะเกิดกับคุณเองเมื่อคุณ take action ครับ และหลายคนได้ผลลัพธ์จากตัวนี้ก็สามารถที่จะแชร์ใน inbox ของเพจเราได้นะครับ โอเค ดูซีรีส์เกาหลีเพราะอยากหายเครียดโอเค บอกเป็นอย่างนะครับพี่จินชานะครับสวัสดีครับพี่คุณหมวยนะครับ สวัสดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นตออันแรกนะครับ สิ่งที่ทำให้เราทำในสิ่งที่เราทำทุกๆวันนี้นะครับ ข้อหนึ่งมาจากการที่เรา on focus นะครับ สิ่งใดก็ตามที่คุณให้ความสำคัญนะครับ สิ่งนั้นจะสร้าง feeling หรือความรู้สึก เพราะฉะนั้น focus สร้าง feeling โอเคไหมครับ focus create feeling อ่ะโอเค focus create feeling การโฟกัสช่วยสร้างความรู้สึกหรือสร้างอารมณ์ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณกำลังโฟกัสมันครับ เมื่อคุณโฟกัสมากขึ้นมากขึ้น มันจะเริ่มขยายใหญ่ และคุณจะเริ่มมี feeling ไปกับมัน ยกตัวอย่างเช่น คุณเสียใจอกหักนะครับ แล้วคุณก็โฟกัสนะครับไปที่แบบการส่องโซเชียลของแฟนเก่าของคุณ แล้วเพลงเศร้ามันก็มาครับ ยิ่งคุณโฟกัสหนักเท่าไหร่ครับคุณยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณว่าจริงไหมครับ ที่คุณรู้สึกแย่แบบนั้น ใครที่ไม่มีแฟนไม่เป็นไร แต่ใครที่เคยมีแฟนแล้วช่วยพิมพ์บอกได้ไหมครับว่ามันใช่ เมื่อคุณโฟกัสนะครับส่องว่าเขาไปนานแล้วส่องว่าเขามีความสุขส่องว่าเขาไม่สนใจคุณแล้ว หรือเขาเงียบหายไป ยิ่งคุณโฟกัสหนักๆคุณยิ่งกังวล คุณยิ่งคิดมาก คุณยิ่งว่าเฮ้ยหายไปไหนวะวันนี้เฮ้ยวันนี้ทำไมเขาไม่สนใจเราทำไมเขาทำไม่เหมือนเดิมกับเรา ใครที่เป็นอาการนี้ครับ พิมพ์เลยครับว่าเคย ใครเคยพิมพ์เคย เรียนบรรทัดจากคลิปโอป้าแล้วเอาไปลงมือทำอ้าวสุดยอดนะครับ เอาไปลงมือทำได้ผลเลยครับ เพราะทุกอย่างที่โอป้าสอนคือโอป้าทำมาหมดแล้วนะครับ คุณสามารถใช้ได้เลย ขอบคุณมากครับพี่คุณหมวยนะครับ โอเคนะครับ เยี่ยมนะครับ Focus create feeling นะครับนี่ก็คือสิ่งใดที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นจะสร้างความรู้สึกให้ก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโฟกัสเหมือนตอนที่อกหักเนี่ยคุณก็จะกังวลมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโฟกัสไลน์ของคุณ แล้วแฟนของคุณโอ้หายไปไหนเนี่ย3 ชั่วโมงแล้วไม่ตอบฉันเลย เริ่มจะเป็นกังวลครับ เริ่มจะคิดมากครับ เฮ้ยแม่งหายไปไหน ปกติเคยบอกฝันดีฉัน แต่คืนนี้มึงไม่ฝันดีกูมึงหายไปไหน เนี่ยตัวอย่างกับเรื่องงาน ส่วนในเรื่องเงินครับ ยิ่งคุณโฟกัสอ้าวทำไมวันนี้ไม่มีคนซื้อของของฉันเลยทำไมวันนี้ลูกค้าหายไปไหน สิ่งใดที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นจะ create feeling จำได้ไหมครับ เมื่อมันขยายใหญ่ด้วยระดับพลังงาน มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเศรษฐกิจมันไม่ดีเหรอ คุณจะเริ่มหาคำตอบแบบในเชิงลบแบบผิดๆ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมี feeling feeling create action เพราะฉะนั้น focus create feeling feeling create action เมื่อมีอารมณ์บางอย่าง ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าของคุณที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะคิดในใจคิดออกเสียง หรือคุณจะคิดกังวลอะไร เซลล์ประสาทคุณมันทำงานครับ นั่นแหละครับ แค่มันกระดิก หรือมันสั่นสะเทือนจากข้างใน มันก็ create action ได้ทันที มันจึงส่งผลเป็นพฤติกรรม เช่น คุณโกรธแฟน งอนแฟนน้อยใจแฟนปิดประตูบ้านเสียงดังนะครับ หรือวางแก้วให้แฟนคุณรู้ว่าแม่งไม่พอใจ หรือโยนแฟ้มแรงๆครับ หรือปิดประตูแรงๆให้เจ้านายรู้ว่าคุณไม่พอใจ เช่น คุณเสียงดังขึ้นครับ คุณตะคอกขึ้นครับ คุณมีอาการบางอย่างครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกมาแสดง นั่นคือสาเหตุแรกครับที่ทำให้คุณทำในสิ่งที่คุณทำและหลายคนบอก ฉันไม่ได้ตั้งใจจะตะคอกใส่คนคนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำกิริยามารยาทกับคนแบบนี้ แต่พี่เชื่อไหมครับ ร่างกายไม่สามารถทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากับจิตนะครับ เราเนี่ยเป็นจิตนะครับ ร่างกายนี้เป็นเพียงกายหยาบ จิตนะครับ เป็นตัว control กาย เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์วัดเรื่องนี้พูดชัดเจนวันที่โอป้าเรียน master course นะครับโอป้าก็เอ๊ะไม่เข้าใจว่าเออกูจะทำในสิ่งนั้นบางทีกูก็ไม่ได้ตั้งใจทำนะ บางทีเราบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำอะไรบางอย่างไม่ดี ไม่ตั้งใจทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้อยากทำนะเราบอกว่าเราไม่อยากทำแบบนั้น เราไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย แต่พี่เชื่อไหมครับ ทุกๆพฤติกรรมมีประโยชน์เชิงแฝงพิมพ์พร้อมกันครับ ทุกๆพฤติกรรมมีประโยชน์เชิงแฝง ไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำมัน หรือไม่ตั้งใจทำมัน แต่ทั้งหมดนี้เป็นการ control ผ่านจิตใต้สำนึกคือคำสั่งของคุณ ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว unconscious mind หรือจิตใต้สำนึก มีหน้าที่ yes and more ครับ ให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณร้องขอ สมมติคุณคิดในใจคุณแม่งแบบไม่อยากพบเจอคนแบบนี้เลย ไม่อยากจะเสวนากับคนแบบนี้เลย แต่ในใจก็อ่ะแต่โลกภายนอกโอเคยังไงก็ได้ไม่เป็นไรนั่งกับไอ้พวกนี้ก็ได้ แต่ในใจคุณไม่ต้องการครับ จิตใต้สำนึกจะเริ่มส่งพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ต้องยืนอยู่ตรงนั้น แม้เพียงคุณคิดในใจ เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกไม่มีหูตาจมูกปาก เพียงคุณใช้คลื่น vibration ในร่างกายหรือในจิตของคุณเนี่ยมี vibration ที่สั่นสะเทือน แค่เซลล์ประสาทคุณกระดิก มันก็สร้าง vibration แล้วครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณ on focus อะไร คุณจะ create feeling เมื่อคุณ create feeling ได้ อย่างที่บอกครับ ใครที่เรียนหน้าเพจประจำคุณจะรู้ว่า feeling หรือ emotion ของคุณเกิดจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 เมื่อประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะครับ ตามองเห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นปากได้ลิ้มรสหรือร่างกายโดนสัมผัสแค่นี้ครับหรืออาจจะเป็นภายในร่างกายเซลล์ประสาทที่มันเด้งๆอยู่ภายในหัวคุณก็เป็นร่างกายคุณครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการสั่นสะเทือนครับมันก็จะเกิดพฤติกรรมและพฤติกรรมนั้นก็นอกเหนือจากมันเกิดมาจากอารมณ์มันยังแฝงไปด้วยความเชื่อเดิมของคุณประสบการณ์เดิมมุมมองทางความศาสนาการเมืองของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนคนหนึ่งนะครับแสดงออกมากับผู้คนหรือกับบางอย่างมันมาจากอารมณ์ครับมันมาจากมุมมองศาสนาการเมืองและสภาพแวดล้อมที่คุณเคยอยู่หรือเป็นอยู่หรือเป็นอยู่ณขณะนั้นครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งแรกโอเคไหมครับใคร อันนี้คือคำศัพท์ NLP นะครับแปลตรงๆเลยนะครับทุกพฤติกรรมมีประโยชน์เชิงแฝงนั่นคือคำศัพท์ครับและอันที่สองครับร่างกายไม่สามารถทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้คุณเรียนหน้าเพจเนี่ยเท่ากับคุณเรียน NLP แล้วครับโอเคนะครับ นั่นคือข้อแรกครับข้อ2ครับสิ่งที่ทำให้เราทำ ไม่ว่าจะทำดีมากทำดีน้อยหรือจะทำได้น้อยหรือไม่ทำไปเลยนะครับก็คือในเรื่องของ meaning create action ครับ meaning create action ก็คือเมื่อเราให้ความหมายกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้คนเรื่องราวสถานการณ์บางอย่างสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราตีความหมายให้กับสิ่งนั้นเราก็จะทำอารมณ์หรือสร้างอารมณ์ตามความหมายของสิ่งนั้นที่เราตีความหมายเช่นวันนี้ฝนตกใครบางคนอาจจะบอกว่ารับทรัพย์รัวๆแต่บางคนฝนตกอาจจะบอกว่ามึงตกมาทำไมนี่กูเดินทางลำบากจังถูกไหมครับ ตอนนี้อะไรนะแบบพอก็ยังไม่พอแต่จะไปต่อก็ยังนิ่ง <laughs> ไม่เป็นไรครับทำได้นะครับพี่จีนัทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบางคนเนี่ยเห็นฝนตกเฮ้ยแม่งมึงตกอะไรนักหนาเนี่ยกูขายของลำบากกูเดินทางลำบากในขณะที่บางคนรู้สึกสดชื่นคุณว่าจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณตีความหมายอารมณ์คุณจะเริ่มเกิดขึ้น และตอนที่อารมณ์เกิด action มันก็เกิดตามเพราะฉะนั้นเนี่ย meaning นะครับจะสร้าง action นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ เป็นตัวกำหนดก็จริงแต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้กำหนดอารมณ์แต่คุณไปกำหนดความหมายความหมายก็เป็นตัวก่ออารมณ์เพราะฉะนั้นเมื่อคุณให้ข้อสรุป หรือความหมายกับเรื่องบางเรื่องหรือกับคนบางคนคุณจะมีอารมณ์ตามประสบการณ์ร่วมที่คุณมีกับคนคนนั้นเหตุการณ์นั้นยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยนะครับโอป้านะครับเคยอกหัก แล้วคราวนี้พอเพื่อนพูดถึงแฟนเก่า เราเคยมีประสบการณ์ร่วมที่ไม่โอเคเท่าไหร่นัก พอเวลาเขาพูดขึ้นมาเราเคยตีความหมายว่าคนคนนี้ไม่ดีคนคนนี้หลอกลวงฉันคนคนนี้แม่งแบบเข้ามาหาผลประโยชน์หรือคนคนนี้ มาเห็นเราเป็นของเล่นไม่จริงใจเราตีความหมายไปแล้วครับว่าเขาไม่ดีสุดท้ายพอใครบางคนพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นคนเหล่านั้นครับรู้สึกของขึ้นบ้างไหมครับรู้สึกมีอารมณ์บ้างไหมครับถ้าไม่ดราม่าเสียใจก็รู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดเราก็จะเริ่มมีปฏิกิริยาพูดถึงคนคนนั้นในแบบที่เราตัดสิน เราตัดสินคนจากความหมายครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณให้ข้อสรุปเวลาคุณมีปัญหากับเจ้านาย ปัญหากับแฟน ปัญหากับเรื่องเงินต่างๆ การที่คุณให้ข้อสรุปนะครับ มันคือการที่คุณสร้างอารมณ์อารมณ์หนึ่งขึ้นมา อารมณ์ถูกสร้างได้โดยความหมายได้ด้วยนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ถูกสร้างได้ด้วยการให้ความหมายได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณเจอรถแซง รถแซงโดยที่แบบโหขี่เร็วมากปาดหน้าคุณนะครับ แล้วแบบคุณแบบแทบจะเบรกไม่ทันนะครับ หลายคนก็จะด่าพ่อด่าแม่นะครับ แต่จริงๆแล้วเอาจริงๆนะพี่ การเฝ้าพร่ำบ่นอะไรเนี่ยหรือการด่าไม่ได้มีประโยชน์ให้มันดีขึ้นเลย มีแต่จะยิ่งดึงดูดสิ่งแย่ๆ หลายคนจึงเรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนครับ แต่เป็นไปได้ไหมครับที่บอก โอเค ไม่เป็นไรดีนะที่เรายังปลอดภัยนะอย่างนี้จะดีกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้คุณมีพฤติกรรมที่เป็นไปตามที่คุณต้องการหรือสอดคล้องตามที่คุณต้องการนะครับ พูดแต่ในผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เกิดเท่านั้นถูกไหมครับ พูดแต่ในผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เกิดเท่านั้น ยกตัวอย่างเรื่องเวลาก็แล้วกัน สิ่งที่คุณไม่ต้องการก็คือ เวลาทำงาน 8 ชั่วโมง แล้วได้เงินเดือนแค่ 10,000 บาท 20,000 บาท นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ต้องการ แต่เวลาที่คุณต้องการคือคุณต้องการทำงานแค่ 3-4 ชั่วโมง แล้วได้เงินเนี่ยประมาณอัพระดับขึ้นประมาณ 2-3 เท่าอาจจะ 50,000 บาท 60,000 บาท เป็นต้น พูดในสิ่งที่คุณต้องการครับ ไม่ใช่ว่าฉันเต็มใจทำงาน 8 ชั่วโมง แต่คุณต้องบอกเลยว่าฉันปรารถนาทำงาน 4 ชั่วโมงแล้วได้เงิน 50,000 บาท อันนี้เป็นต้น นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องฝึกพูด เพราะการให้ความหมายใหม่ๆ กับสิ่งที่คุณพูด แม้แต่การพูดที่เราพูดปกติ ก็เป็นการให้ความหมายต่อสิ่งสิ่งนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่คุณให้ความหมายสิ่งสิ่งนั้นจะสร้างอารมณ์ โดยธรรมชาติมนุษย์จะสร้างอารมณ์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราลองดูสักประโยคดีไหมครับ ที่ ยกตัวอย่างเรื่องอะไรก็ได้ครับ ที่คุณจะ create คำพูดเชิงบวกมา คุณลองพิมพ์อันแรกก่อนละกันพิมพ์ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการก่อนเดี๋ยวโอป้าเป็นครอบไปให้แล้วกันเนาะความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องการคุณลองพิมพ์มาดูครับ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักกับพ่อแม่กับแฟนกับเพื่อน ความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องการนะครับ คืออะไรยกตัวอย่างเช่นครับโอป้าบอกว่าไม่ชอบคนไม่จริงใจนะครับ ไม่ชอบคนโกหก ไม่ชอบคนหลอกลวง อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอป้าไม่ต้องการแบบนี้ เราไม่ต้องการอะไรครับ สมมติยกตัวอย่างเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับ คุณไม่ต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ เช่น คุณไม่ต้องการแฟนติดเกม ไม่ต้องการแฟนเจ้าชู้ ไม่ต้องการแฟนที่ไม่ take care เราเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือเป็นไม่ชอบคนหลอกแดกรู้จักไหมหลอกแดก คือแบบเอาเงินเรานะครับ คนที่ไม่จริงใจ คนที่แบบคุยหลายๆคน อันนี้เราไม่ชอบ อันนี้คือสิ่งที่เราไม่ต้องการ พิมพ์มาเลยนะครับ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณมักจะบอกว่าฉันไม่ชอบผู้ชายกินเหล้าฉันไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ฉันไม่ชอบผู้ชายเล่นไพ่ฉันไม่ชอบผู้ชายขับรถเร็วไม่ชอบผู้ชายที่ไม่ take care ไม่ชอบผู้ชายปิ้นปล้นนะครับแต่สุดท้ายทำไมคุณถึงไม่พูดในสิ่งที่คุณต้องการครับยกตัวอย่างการหักดิบนะครับเขาเรียกว่าการเปลี่ยนความเชื่อใหม่แบบทันทีเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ไม่ชอบผู้ชายดูบอลไม่ชอบผู้ชายที่ไม่ take care ฉันไม่ชอบผู้ชายที่แบบไม่เอาเรื่องงานแต่ทำไมคุณไม่พูดใหม่ล่ะครับฉันชอบคนที่มีความรับผิดชอบฉันชอบคนที่ใส่ใจฉันฉันชอบคนที่ take care ฉันฉันชอบคนที่รักสุขภาพฉันชอบคนที่ออกกำลังกายฉันชอบคนที่ พูดตรงๆกับฉันเอาใจใส่ฉันและเอาใจเขามาใส่ใจเราฉันชอบคนแบบนี้ นะครับนั่นคือในเรื่องของการโยงเราเนี่ยเข้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการเป็นมันคือการหยั่งเชิงให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายโดยคำพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ คนจะมีพฤติกรรมแปลกๆเพราะคุณมี feeling ข้อ1ข้อ2เป็นเพราะคุณให้ความหมายกับสิ่งนั้นมันจึงสร้างอารมณ์ใหม่แต่เพราะฉะนั้นในข้อสุดท้ายโอป้าจึงให้ ข้อโต้แย้งของคุณเอาไว้ก็คือว่าคุณจะต้องฝึกในเรื่องของการพูดในความหมายเชิงบวกพูดในสิ่งที่คุณต้องการอันนี้คือเป็นวิธีแก้ให้เพราะเมื่อคุณรู้ต้นตอแล้วว่าเฮ้ยถ้าเรามี feeling หรือคุณโฟกัสอะไรอ่ะมันจะมี feeling และเมื่อมี feeling มันจะเกิดการกระทำนะเว้ย คุณลองดูสิคุณลองโฟกัสว่าทำไมแฟนคุณไม่ตอบไลน์คุณสักทีคุณจะเริ่มหงุดหงิดครับคุณจะเริ่มมีอารมณ์ครับคุณจะเริ่มมีความกังวลครับว่าเฮ้ยเชี่ยทำไมไม่ตอบกูวะแบบคุณจะเริ่มเช็คไลน์บ่อยๆแล้วพอเวลาเขาโทรมาพฤติกรรมของคุณก็คือไปไหนมา ทำไมไม่ตอบไลน์ทำไมตอบไลน์ช้าทำไมเปลี่ยนไป นั่นแหละครับคือพฤติกรรมพฤติกรรมอาจจะเป็นคำพูดอาจจะเป็นความคิดอาจจะเป็นการกระทำได้หมดนะครับอันนี้เข้าใจเนาะนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพูดในสิ่งที่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคือโอป้าแก้ให้คนฉันชอบคนจริงใจฉันชอบสามีที่เอาใจใส่ฉันพูดเลยครับฉันชอบให้สามีเอาใจใส่ฉันฉันชอบให้สามีเนี่ยทำกับข้าวให้ฉันกินฉันชอบให้สามีดูแลฉันตอนเลิกงานฉันชอบให้สามีบีบนวดฉันชอบผู้ชายจริงใจฉันชอบผู้ชายที่เปิดเผยกับตัวฉันฉันชอบคน friendly แต่ว่าคนคนนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบที่โอเคกับฉันไม่ใช่ว่าเวลาคุณเลิกกับแฟนปุ๊บ มีความเสียใจคุณไปบอกว่าแม่งฉันไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้เลยเหมือนแต่ก่อนที่โอป้าบอกว่าเอ้ยฉันไม่ชอบพริตตี้เลยสุดท้ายมีแต่แฟนพริตตี้ครับจริงๆนะครับฉันไม่ชอบพริตตี้เลยจิตใต้สำนึกมีหน้าที่อะไรครับ yes and more มันไม่รู้ว่านั่นคือดีหรือไม่ดีพริตตี้คือดีหรือไม่ดีมันไม่รู้แต่มันรู้ว่าโอ้คุณพูดถึงพริตตี้มันก็เลยให้พริตตี้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเลยเปลี่ยนใหม่ครับฉันชอบผู้หญิงที่เอาใจใส่ฉัน take care ฉันเข้าใจฉันชอบกฎแรงดึงดูดเหมือนฉันนู่นนี่นั่นนะครับเราก็ เป็นการทำ master list ไปในตัว เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเอาตัวเราเนี่ยครับเข้าสู่ผลลัพธ์เข้าใกล้ผลลัพธ์นะครับโดยการพูดถึงในสิ่งที่เราต้องการโอเคไหมครับวันนี้ครึ่งชั่วโมงสั้นๆโอเคไหมครับวันนี้ใครเข้าใจมากขึ้นนะครับพิมพ์ yes มาเลยนะครับวันนี้ใครเข้าใจใน NLP ตัวนี้มากขึ้นว่าเฮ้ย แค่กูโฟกัสบางอย่างคือถ้าคุณโฟกัสผิดเรื่อง มันก็จะก่อให้เกิดอารมณ์แบบผิดๆ feeling ผิดๆแต่ถ้าคุณโฟกัสถูกเรื่องเช่นเฮ้ยโฟกัสที่การทำงานของคุณการลงมือทำของคุณหรือการพัฒนาตัวเองอันนั้นน่ะมันก็จะทำให้คุณเกิด feeling กระเฮี้ยนกระหือรือ ยกตัวอย่างเช่นโอป้าโฟกัสยกตัวอย่างสมมติโอป้าโฟกัสการพิมพ์หนังสือพอเราโฟกัสการพิมพ์หนังสือเฮ้ยปรากฏไอเดียออกมาเยอะแยะมากมายพรั่งพรูเต็มไปหมดมันจึงทำให้เรานะครับมี feeling ที่แบบกระเฮี้ยนกระหือรือหรือมีความมั่นใจ มีความแบบมั่นใจอะเวลาจะทำอะไรเวลาจะพูดจะคิดจะทำนั่นแหละครับคุณโฟกัสถูกเรื่องมันก็ให้ความหมายใหม่โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราไม่ต้องการคนที่หงุดหงิดเราก็เปลี่ยนใหม่เราต้องการคนที่อารมณ์ดีเราต้องการคนที่มีความคิดบวกอยู่ใกล้ๆกับเราอันนี้เป็นต้นถูกไหม ฉันไม่ชอบให้คนหงุดหงิดฉันไม่ชอบให้คนพูดมากอยู่ใกล้ฉัน เปลี่ยนใหม่ครับฉันชอบให้คนที่รับฟังฉันอยู่ใกล้ๆฉันเขามีการโต้ตอบบ้างแต่เขาก็มีการรับฟังเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยมอันนี้นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องฝึกตั้งแต่วันนี้ครับดูเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆแต่ถ้าคุณได้อ่านหนังสือกฎแรงดึงดูดหลายเล่มนะครับคุณจะเจอเคล็ดลับเหล่านี้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลอนดาเบิร์นนะครับแจ็คแคนฟิลด์เดลคาร์เนกิหรือเยอะแยะมากมายครับที่คุณได้ประสบพบเจอครับและสิ่งนี้ครับก็อยู่ใน NLP ด้วยนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะฝากไว้เพียงเท่านี้โอเคไหมครับส่วนวันนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายแล้วกันนะครับในช่วงท้ายเนี่ยเนื่องจากตัวนี้มันเป็นเดือน9นะครับเราก็เลยจัดโปร 9.9 ให้กับคุณนะครับ 9.9 ก็คือคุณสามารถซื้อคอร์สไหนก็ได้นะครับที่เราระบุไว้ให้นะครับเยอะมากๆนะครับทั้งคอร์สใหม่และคอร์สเก่าคุณเลือกได้เลยครับ5คอร์สจ่ายเพียง 9999 โอเคไหมครับเฉพาะ4วันนี้เท่านั้น5 6 7 8 9 5วันนี้ครับนับเลขผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย9วันนี้ครับคุณเลือกได้5คอร์สจ่ายเพียง 9999 ผ่อนได้3งวดอันนี้คือช่วงทุกคนเลยนะครับหลังจากคุณผ่อนชำระครบนะครับคุณถึงจะได้นะครับลิงก์เรียนนะครับหมายถึงว่าลิงก์เรียนทั้ง5คอร์สนั้นคุณจะเลือกคอร์สถูกคอร์สแพงผสมกันแล้วแต่คุณครับได้หมดแต่กรณีที่คุณไม่ได้อยากได้ทั้ง5คอร์สคุณซื้อแค่คอร์สเดียวนะครับตามรายการที่กำหนดเฉพาะรายการที่กำหนดนะครับคุณจะได้ส่วนลด99 บาทต่อ1คอร์สแสดงว่าถ้าคุณซื้อ2คอร์สคุณก็ได้ส่วนลดคอร์สแรก99คอร์ส2 99โอเคไหมครับแต่ว่าป้าแนะนำครับ9999คุ้มสุดคุณจะเลือกแหกหัวเลย5ก็ยังได้เลยโอเคไหมครับแหกหัวเลย5นี่ก็ 6,990 แล้วนะครับแหกหัวเลย5เป็นคอร์สใหม่ล่าสุดนะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นคอร์สเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายแบบ Advanced นะครับมีสมุดแบบฝึกหัดส่งไปให้คุณที่บ้านเพื่อเรียนกับโอป้านะครับแล้วก็เรียนออนไลน์10วัน มีการซูมติดตามอีก 8 สัปดาห์ 8 สัปดาห์นี้นะครับ ถ้านับรวมกันนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับ ก็โอ้ ก็ตีไปเลยครับประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีเป็นในเรื่องของ coaching นะครับ one on one เป็นการโทรคุยกับคุณนะครับ 20 นาทีนะครับ one by one นะครับ และรับเป็นรุ่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเรียนกันในวันที่ 30 กันยายนนี้ มีกี่คนก็สอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่คุณสมัครไม่ทันนะครับ คุณต้องรอนู่นครับ อีกประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนครับ จนกว่าจะจบ section 1เพราะการติดตามจะเป็นณปัจจุบันเราจะไม่ย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถึงรุ่น 2 เราก็จะทำการสอนใหม่โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทันรุ่นนี้คุณจะต้องรอเกือบต้นปี ถ้าไม่ปลายปีก็ต้นปีนะครับแหกเลย5นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่เท่านั้นณปัจจุบันจะไม่ให้มีการเรียนย้อนนะครับสำหรับแหกเลย5สอนใหม่อย่างเดียวเลย นี่เป็นรุ่นหนึ่งนะครับโอเคไหม มีการติดตาม 8 สัปดาห์นะครับ แล้วก็มีการโทร call coaching ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าคุณไปจ่ายแยกเนี่ยหลายหมื่นมากๆนะครับ ตีไปเลยครับประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ตัวนี้แหกคนด้วย5ก็คุ้มละ 6,990 ยังมีคอร์ส The Magic 2 อีกนะครับ ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังความคิดและพลังจิตณปัจจุบันนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 1,590 นะถ้าเป็นเดือนก่อนนะ แต่เดือนนี้มันจะ 1,690 แค่ 2 คอร์สนี้คุณก็คุ้มแล้วนะครับ แต่คุณเลือกได้ 5 คอร์สอะ5คอร์สคุณจะเอาแหกหัวรวยใส่ก็ได้นะครับ แหกหัวรวย4แหกหัวรวย5แหกหัวรวย1หรือจะเอาเป็น Content Mastery ใส่ก็ได้ 5 คอร์สนะครับ 9999สำหรับนักเรียนท่านใดนะครับที่มีคอร์สเดิมอยู่ แล้วอยากเติมคอร์สนะครับ คุณจ่ายที่ส่วนต่างนะครับ แต่แนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับ คุณสามารถเอาคอร์สเดิมมาหักเป็นส่วนต่างได้เท่านั้นนะครับ แค่คอร์สเดียวนะครับ หมายถึงคอร์สที่คุณจ่ายนะครับ คอร์สเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณจะหักเป็นส่วนต่างสำหรับนักเรียนเก่าฟังให้ดีนะครับ ถ้านักเรียนใหม่คุณจะต้องจ่าย 9999 นะครับสำหรับนักเรียนเก่านะครับ คุณบอกว่าเฮ้ย ทั้งหมดเนี้ยฉันมีเกือบหมดละฉันมีสมมติว่าบางคนบอกว่ามีคอร์สครูออนไลน์อยู่ละนะครับ3,990นะครับ คุณก็เอาตัวเนี้ยหักจาก 9999 ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกอีก 4 คอร์สได้เลยนะครับ เฉพาะนักเรียนเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้เราสามารถผ่อนได้ 3 งวดนะครับ ผ่อนชำระครบนะครับ คุณจะได้ลิงก์เรียนทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยครับว่าแม่งโคตรคุ้มแค่คุณเลือกแขกคนเลย5คุณก็คุ้มแล้วครับ เพราะมันเป็นคอร์สที่เป็น mentor ติดตาม 8 สัปดาห์นะคุณ 8 สัปดาห์ขึ้นซูมแบบเห็นหน้ากันนะครับ แล้วก็ยังมีการโทรแยก คุณก็เต็มที่นะครับ ปรึกษาเรื่องเป้าหมายนะครับ อย่านอกเรื่อง โอเคไหมครับเรื่องเงินไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปรึกษากับโค้ชของคุณนะครับ ในด้านของเป้าหมายนะครับ แล้วก็เรามีเป็น schedule checklist ให้กับคุณด้วยนะครับ ใน 8 สัปดาห์ว่าคุณพัฒนาอะไร คุณจะถูกโค้ชจี้เป็น step รวมถึงมีไลน์กลุ่มให้กับคุณด้วยนะครับ ที่จะติดตามคุณนะครับให้ทำเป้าหมายที่คุณควรจะทำหรือเป็นการสร้างนิสัยใหม่ บอกเลยครับว่า การตั้งเป้าหมายเนี่ยที่ advance เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายว่าโอเคฉันอยากมีบ้านเงินรถมีเงินเท่าไหร่แล้วจบ แต่สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้คือสภาวะที่อยู่ในนั้น ความเชื่ออะไรที่จำกัดคุณ คุณจะถูกดึงความเชื่อใหม่ คุณจะถูกสร้างความเชื่อ ดึงความเชื่อที่จำกัดออก และก็สร้างความเชื่อใหม่ และคุณยังจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยสภาวะอารมณ์มันมีผลกับการตั้งเป้าหมาย และคุณยังจะรู้โครงสร้างของการทำเป้าหมายที่คนสำเร็จระดับโลกทำครับ ว่าเขาทำกันยังไง โอเคไหมครับ แหกหัวเลย 5 เรียนวันที่ 30 กันยายนเป็นต้นไปเรียน3ทุ่มครึ่ง เฉพาะ 30 กับวันที่1นะครับจะเรียน3ทุ่มครึ่งนอกนั้นเรียน2ทุ่มครึ่งนะครับจะมีตารางเรียนให้และจะมีชีตเรียนส่งไปที่บ้านแบบฟรีๆนะครับคุณจะได้ชีตเรียนที่เราส่งไปให้นะครับทำเป็นเล่มเขาเล่มให้นะครับ เอา The Magic มาหักได้ครับพี่เอ๋ยนะครับอ่ะเอา The Magic มาหักออกได้นะครับแล้วก็เอา The Magic มาหักออกจาก 9999 ได้นะครับเดี๋ยวลองคำนวณให้พี่เอ๋ยดูนะครับสามารถถ้าเป็นนักเรียนเก่านะครับสามารถใช้คอร์สเดิมนะครับ หักออกได้นะครับสมมติพี่เอ๋ยจ่ายไป1188ใช่ป่ะนะครับอ่ะ1188พี่เอ๋ยก็จ่ายเพียง8811อุ้ยพี่เอ๋ยเลขสวยว่ะนะครับสมมติพี่เอ๋ยจะเอาโปรนี้ใช่ไหมครับ9999ได้5คอร์ส1188เนี่ยพี่เอ๋ยเอา The Magic 2เนี่ยหักออกพี่เอ๋ยจะเหลือ8811แล้ว8811สมมติว่ากรณีพี่เอ๋ยจะผ่อน3งวดนะครับก็ตกงวดละ 2,900 ถูกมากๆนะครับบอกเลยครับแค่แหกคนเลย5คุณก็คุ้มแล้วครับเพราะเป็นคอร์สแรกที่เรามี mentor โทรแยกคุณรู้ไหมครับการที่คุณต้องโทรแยกกับโค้ชอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแพงนะครับบอกเลยนะครับแล้วเขาจำกัดคุณมากๆนะครับ คุ้มนะครับพี่เอ๋ยเอา The Magic หักออกได้นะครับคอร์สที่หักนะครับจะเป็นคอร์สที่ราคาไม่เกิน 2,000 บาทนะครับคุณสามารถเอามาหักได้นะครับโอเคนะครับครูออนไลน์หัก ต้องจ่ายเพิ่มอันนี้พี่จินัทใช่ไหมอ๋อโอเคเอางี้นะครับเอางี้เลือกมา1คอร์สแล้วกันนะครับที่จะหักออกได้นะครับอ่ะอย่างของพี่จินัทใช่ไหมครับเอางี้สำหรับนักเรียนเก่านะครับเลือกมา1คอร์สให้กับแอดมินแล้วกันนะครับแล้วแอดมินจะหักให้กับคุณนะครับคุณสามารถที่จะแจ้งแอดมินได้นะครับว่าคุณซื้อในราคาไหนแล้วหักออกได้และคุณก็แจ้งอีก4คอร์สที่คุณจะเรียนโอเคไหมครับอันนี้กรณีนักเรียนเก่าเนาะนักเรียนใหม่ไม่ต้องน้อยใจครับเพราะยังไงคุณก็คุ้มเนาะ9999นะครับบอกเลยว่าแหกเลย5เป็นอะไรที่ Amazing แล้วถ้า30เราปิดรับจริงๆนะครับเพื่อที่จะ take care นะครับคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับเราต้องการสร้างคนให้มีผลลัพธ์นะครับไม่ใช่แค่แบบแม่เปิดคอร์สเอาเงินไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีผลลัพธ์ในการลงมือทำหรือ habit หรือนิสัยบางอย่างโอเคไหมนะครับ ใช่ครับ เอาคอร์สที่คุณมีนะครับมาหักออก1คอร์สเท่านั้นนะครับแล้วคุณก็ ราคาคอร์สตอนนั้นนะครับมาหักออกแล้วคุณก็จ่ายส่วนต่างครับถ้าคุณจ่ายสดมีกรณีพิเศษให้ด้วยนะครับถ้าคุณหักออกนะครับแล้วคุณก็สามารถเลือกคอร์สได้เพิ่มอีก4คอร์สในกรณีนักเรียนเก่าโอเคไหม และไม่ว่านะครับนักเรียนเก่าหรือนักเรียนใหม่ถ้าคุณชำระเงินสดนะครับคุณจะได้สิทธิ์เข้า VIP Coaching ที่เป็นแบบการ train แบบกรุ๊ป 5-10 คนอีก 1 ครั้ง ซึ่งกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 นะครับเท่ากับว่าคุณแม่งแบบจ่ายน้อยมากนะครับคุณสามารถมาเจอตัวโอป้ากับเพื่อนๆของคุณได้ 5-10 คนนะครับคุณจะได้สิทธิ์นี้ใช้สิทธิ์ได้จนถึงกลางปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จ่ายเงินสดคุณจะได้สิทธิ์ VIP Coaching 1 ครั้งนะครับที่กรุงเทพนะครับสถานที่แจ้งอีกทีรอบไหนก็แล้วแต่ที่เปิด VIP Coaching แล้วคุณสะดวกเข้านะครับเราจะมีการ โพสต์หน้าเพจคุณก็ค่อยมาแจ้งแอดมินว่าฉันได้สิทธิ์ VIP Coaching 1 ครั้งฉันจ่ายสดไปฉันจะเข้ารอบตุลานี้ฉันจะเข้ารอบพฤศจินี้อันนี้นะครับคุณสามารถเข้ามาเจอตัวกันได้เลยนะครับในวันนั้นมันจะเป็นกรุ๊ป 5-10 คนมากสุดคือ 20 คนนะครับนั่นคือปกติ group coaching คุณต้องจ่ายเกือบครึ่งหมื่นครับในการมาเจอโค้ชคุณก็จะได้สิทธิ์นี้ถ้ากรณีที่จ่ายเงินสดโอเคไหมเลขสวยนะครับแต่ถ้าคุณจะผ่อนนะครับคุณจะไม่ได้สิทธิ์ VIP Coaching นะครับเพราะว่าเราก็ช่วยคุณในการ support เรื่องการผ่อนโอเคนะครับใครเข้าใจตรงนี้ที่โค้ชอธิบายครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าเข้าใจนะครับโอเคใครเข้าใจพิมพ์ให้หน่อยครับว่าเข้าใจเนาะมันเป็นสิทธิพิเศษบางทีเนี่ยบางคนดูโพสต์แล้วอาจจะไม่เข้าใจเอาเป็นว่านักเรียนใหม่ 9999 นักเรียนเก่า 9999 เพียงแต่นักเรียนเก่าเนี่ยเอาคอร์สที่มีอยู่1คอร์สเท่านั้นนะครับมาหักออกโอเคไหมครับเอา1คอร์สที่คุณมีอยู่มาหักออกนะครับแอดมินจะทำการหักออกแล้วคุณก็เพิ่มเงินส่วนต่างนะครับถ้าคุณจ่ายสดคุณก็รับ VIP Coaching เก็บแต้มเก็บสิทธิพิเศษนี้ได้ถึงกลางปีหน้าคุณจะเข้ารอบไหนก็ได้ที่คุณว่างโอเคไหมครับเพราะบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดบางคนอาจจะอยู่กรุงเทพไม่เหมือนกันนะครับ VIP Coaching ไม่ใช่สัมมนานะ VIP Coaching อย่างเช่นรอบนี้มี train content เฮ้ยแล้วคุณชอบคุณอยากจะเข้า content คุณก็เข้าหรือรอบหน้าอาจจะมี train เกี่ยวกับการทำคอร์สออนไลน์ คุณจะเก็บสิทธิ์นี้ไว้ไปใช้ใน VIP Coaching ครั้งหน้าก็ได้นะครับคุ้มนะครับคุณบอกเลยนะครับ นะครับตามนี้นะครับโอเควันนี้จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับต้นตอของการที่เราทำในสิ่งที่เราทำหรือไม่ทำสรุปก็คือ on focus นะครับถ้าเรา on focus อะไรมันจะสร้าง feeling แล้วก็ create action อันที่2ถ้าเรา meaning นะครับมันจะ create action ถ้าเราให้ความหมายอะไรมันก็จะ create action วิธีการแก้ของมันคือพูดแต่ในสิ่งที่ต้องการให้เกิดเท่านั้นในเชิงบวกฉันมีฉันเป็นฉันสามารถฉันกำลังนะครับไม่เอาฉันไม่อย่าถ้าแต่อันนี้ไม่เอานะครับพูดนะครับทักแอดมินแป๊บ <laughs> โอเคนะครับโหพี่จินัทคิดฮอดมากเลยพี่จินัทอย่าลืมนะไปเชียงใหม่ปลายปีอย่าลืมมาหาด้วยนะครับ นะครับเพราะว่านักเรียนครูออนไลน์เรามี meeting กันนะครับนักเรียนคอร์สครูออนไลน์นะครับเฉพาะคอร์สครูออนไลน์นะครับเราจะมี meeting กันที่เชียงใหม่ปลายปี ประมาณกลางธันวานะครับประมาณกลางธันวานะครับ เดี๋ยวได้รีบแจ้งพี่แหม่มนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิทธิพิเศษให้โปรนี้จะอยู่ถึงวันที่9กันยาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นครั้งแรกที่เอาคอร์สใหม่มาใส่ให้นะครับเพราะว่า แหกความเร็ว5มันดีนะครับและอย่างที่บอกถ้าคุณจะต้องเข้าแหกความเร็ว5เราไม่ให้คุณเรียนย้อนเราจะปิดรับ30กันยาเท่าไหร่เท่านั้นครับแล้วเราก็ take care คนเหล่านั้นโอป้าต้องการผลลัพธ์นะครับต้องการผลลัพธ์ให้กับพวกพี่แล้วคุณจะรู้วิธีการ create โครงสร้างบางอย่างนะครับที่เราให้กับคุณการสร้างสภาวะบางอย่างรวมถึงความเชื่อที่จำกัดของคุณหลายๆอย่างครับที่คุณจะเริ่มรู้สึกตัวครับว่าคุณแม่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับโครงสร้างนี้คุณต้องการมันเพราะมันทำให้คุณมันดูเรียบง่ายครับแต่มันทำให้คุณสำเร็จเร็วและทำให้งานคุณจบ บอกเลยเพราะโอป้าก็ใช้สิ่งนี้ครับมันถึงจบงานนะครับปกติเนี้ยเราจะเป็นคนอะไรนะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน ผัดวันประกันพรุ่งนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ย ทำสำเร็จในโปรเจกต์ที่เรามีในงานที่เรามีไม่มีงานค้างนะครับแล้วมันยังทำให้เรากลายเป็นคนที่ create ไอเดียได้เก่งมากยอดเยี่ยม feedback เมื่อเราเคารพและรู้สึกดีกับตัวเองเมื่อไหร่นะครับคุณพุ่งทะยานได้ไวมากๆครับและโอป้าการันตี8สัปดาห์นี้คุณก็คุ้มแล้วนะครับบอกเลย <laughs> โอเคนะครับวันนี้เราฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ทักแอดมินอันนี้คืออธิบายไว้สวัสดีได้เลยนะครับพี่ชวรัตน์นะครับเราก็อธิบายไว้ให้เนาะเพราะบางคนเผื่องงโอเคไหมครับทั้งสิทธินักเรียนใหม่และนักเรียนเก่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ